สวัสดีค่ะ มาจ้า มากินมาม่าด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ ขยับนิดนึงนะคะ มาม่าแห้งนะคะ ทุกคนค่ะ สาวเดือนลองจัดเบิ่งกันนะพี่น้องโดนแล้วบ่ได้กินมาม่านะคะ จวดจากบาทกันนะ อืม อืม อร่อยนะคะ ทุกคนค่ะ แซ่บเหมือนเดิม กินฮ้อนๆนะคะ ทุกคนค่ะนะ หิวๆนี่จังใดก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อืม เส้นเพิ่นยาวแห้งนะคะ ทุกคนค่ะ เหนียวนุ่ม พันเอาดีกว่าพี่น้อง พันคำใหญ่ๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะ จวด อืม อืม เผ็ด อืม เอาให้เบิดเลยพี่น้องน้ำกันนะ น้ำไม่เหลือเลย สุดยอด เอาให้หมดเลยนะคะ นี่ อืม เอาบัดนี้สาวเดือนจะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะพูดจวดขนาดนะคะ มาม่ารสเด็ดของเรานะคะ ทุกคนค่ะ นานๆกินครั้งหนึ่งก็อร่อยมากมายนะคะ ทุกคนค่ะนะ แซ่บอีหลีจ้านะคะ เอามานี่สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ